สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
มาถึง App of the Week นะครับ เกมคราวนี้มันเป็นเกมที่แบบว่า advance ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมจากการ์ตูนดังด้วยนะครับนารูโตะนั่นเองครับผมนารูโตะเนี่ยก็เป็นเกมต้องบอกเป็นการ์ตูนดังมาก
ค่ะ อ่าแน่นอน ค่ะ
แล้วก็มีคนทำเกมแบบเลียนแบบ คือเอาตัวละครมาแบบว่าไม่ไม่ได้ยืมมันไม่ได้ใช้จริงถูกลิขสิทธิ์นะ
อืม
แต่แบบเอามาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับและตอนนี้นะครับมีเกมที่แบบถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับแล้วก็พัฒนาแบบว่าด้วยระบบเกมที่สมบูรณ์จริงๆนะฮะไปโหลดได้ใน
ค่ะ
App Store หรือก็อ่าเรียกว่าหรือ Play Store ได้เองนะครับเกมสนุกมากแต่เป็นเกมสไตล์ญี่ปุ่นครับ คือคุณต้องแบบว่าเริ่มฝึกฝนตัวละครสะสมเลเวลจัดทีมขึ้นมา แล้วก็ไปสู้กับตามฉากต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบมีใส่ท่าไม่ตาย
อืม
ข้อดีคือการที่เกมเนี่ยพัฒนาโดยเจ้าของลิขสิทธิ์แท้นะครับ เสียงกราฟิกต่างๆ จัดเต็ม
จัดเต็ม
ใครชื่นชอบนารูโตะไปโหลดกันได้เลยนะครับ โหลดฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบเอออยากอยากเก่งเร็วก็เสียตังค์กันแล้วกัน
แน่นอนนะคะ
นะครับ นั่นคือ App Focus นะครับ และนี่คือ DigiLife ครับ ติดตามพวกเราได้นะครับ ทุกวันเสาร์เที่ยงคืนตรงทาง Nation ที วี และทางโซเชียลมีเดียครับ
ค่ะที่ Twitter at digilifetv นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ facebook dot com slash digilifetv ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ทีวี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ